สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
JK นำเสนอรถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นให้ท่านได้รับชมกันนะคะ เล่มพร้อมชุดโอนมีครบค่ะทุกท่านกับรถยนต์คันนี้นะคะ Nissan Tiida ค่ะ รถปี 2011 4 ประตู เครื่องยนต์ 1.6 เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถไซส์กลางค่ะ ราคา 88,000 บาททุกท่านพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ สามารถขับขี่กันได้สบาย ภายนอกสีสวย ภายในดูสะอาดตา เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้า เบาะหนัง สีดำแนวสปอร์ตผสมผ้าลายสวยๆนะคะ แอร์เย็นค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะทุกท่าน 88,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรืออัปเดตสถานะ โทรเข้าไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ